สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบครับ นี่ก็อยู่ที่ทุ่งด่านเกวียน ทุ่งเกวียนนะ ทุ่งด่านเกวียนอยู่ที่ สวัสดีเนาะตอนนี้ นะครับ ก็มาซื้อของนะ ครับ เพียบเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เนี่ยของเยอะแยะเลยครับ ถ้วยแก้วเซรามิกนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับ พอดีเดิน เดินสำรวจอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็จะมีเจอแบบ งานเนี่ย ดูครับเยอะนะ ดูครับช้างนะ แบบนี้ก็มีฮะ ทุ่ง ช้างนี่ครับ ช้างตัวใหญ่นะ อินทรีนะ บ้านนี้อยู่แล้วรวย ตัวนี้ 1,200 มาดูครับ เนี่ย ดูครับเยอะเลย เดี๋ยวเราไปชมจุดนี้ครับ จุดที่ผมอยากนำเสนอมากเลย เนี่ย ดูนะครับท่านผู้ชมดูเอานะ เนี่ย ดาบ โอ้โห เพียบนะครับ เนี่ย แบบนี้ก็มีนะ เนี่ยครับ มีนะครับ แบบนี้ก็มี มาครับ สนใจเนี่ย แล้วตอนนี้ก็ นี่ครับ เนี่ยพระพุทธรูปนะ รูปปั้นนะครับ โอ้โห มันเป็นงานศิลป์นะครับ พอดีมาตอนมืดแล้วครับ นี่เป็นอุปกรณ์การ โชว์นะครับ นี่ก็ไว้โชว์ ไว้ติดประดับบ้านนะครับ ไว้ประดับบ้าน โอ้โห <laughs> ครับ ก็อยู่ที่ตลาดทุ่งเกวียนนะครับ มาดึกแล้วครับ เสียดายมากเลยครับ จะปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูของเซรามิกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะกลับเลยนะครับ เป็นตลาดที่ต้องแวะนะครับ ของราคาถูก ถูกจริงๆครับ ผมว่างั้นนะฮะ ว่ากันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ครับ ก็มัวแต่ซื้อของครับ รีบนะครับ โอ้โห เสียดายมากนะ เดี๋ยวคราวหน้าคราวหลังนะฮะ เดี๋ยวมาแล้วจะรีวิวให้ใหม่นะ อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตลาดทุ่งเกวียนฮะ ครับ สวัสดีครับ